สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU สู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษก อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในการเดินทางมาครั้งนี้นะครับผมจะมา ช่วยพระอาจารย์เสรีประชาสัมพันธ์นำเสนอ การยก ศูนย์แถบปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ให้มีฐานะเป็นวัดนะครับ พื้นที่ของศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ในเขต ป่าไม้เลยนะครับเป็นการขออนุญาตใช้พื้นที่เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ พระอาจารย์ เสรีมีโครงการที่จะยกศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นวัดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับไม่สามารถขออนุญาตตั้งวัดได้นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ในกรมป่าไม้นะครับทางพระอาจารย์เสรีก็ ร่วมกับคณะศรัทธานะครับ ได้ซื้อพื้นที่ที่นี่นะครับ ได้นำเงิน ซื้อที่ดินเพื่อขยายตั้งเป็นศูนย์ ปฏิบัติธรรมนะครับ นี่นะครับศาลาอย่างนี้นะครับ วันนี้อาจจะดูกว้างขวางหลงเหลงนะครับแต่ในวันที่มีผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ฟังธรรมนะครับ แคบไปถนัดเลยนะครับไม่มีที่นั่งไม่มีที่เดินเลยนะครับ พระอาจารย์เสรีมีโครงการที่ จะขยายศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เป็นวัดนะครับ จึง นำพระสมเด็จ สายวังที่ได้รับมอบมาจากลูกศิษย์ลูกหา มาเพื่อ ให้ FC ได้ร่วมทำบุญ พระอาจารย์ก็จะมอบพระให้เป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระ อาจารย์เสรีกันนะครับว่า พระอาจารย์เสรี มีพระมากมายแค่ไหนนะครับ นี่นะครับเป็นห้องพระของ วันนี้เราจะมาคุยกับพระอาจารย์เสรีโดยอาจารย์บอย จะมาช่วยอธิบายว่าพระที่พระอาจารย์เสรี มีคุณค่า มากมายแค่ไหนนะครับนี่ พระทุกชุดเนี่ยนะครับ อาจารย์บอยก็จะตรวจสอบเป็นหมวดหมู่ไปนะครับถ้าองค์ทุกองค์ทุกองค์นะครับ ปีหนึ่งน่าจะไม่หมดนะครับเพราะอาจารย์บอกว่ามีหลักหมื่นองค์ ถ้าวันละ1องค์ ก็3 ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์เสรีครับสวัสดีอาจารย์บอยครับผม
นมัสการพระอาจารย์ครับ สวัสดีครับซีทุกท่านครับ
วันนี้เราก็วันนี้พระเยอะมากเลย
เยอะครับเยอะมากพระอาจารย์เป็นผู้มีบุญครับ
เดี๋ยว อีก6 เดือนเราจะมาอีกทีนึงนะครับ <laughs> เราจะทำคลิปไป
เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดไม่หมดนะครับเก็บรายละเอียดไม่หมดเพราะมันยังมีพระ
ครับ
กลุ่มนี้กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่เขาเรียกพระอาจารย์ยังไม่เอาออกมาอีกเพียบเลยเพียบเลยครับ
ครับ
แต่ก็ถามว่าเป็นพระที่พระอาจารย์มานำมาบอกบุญในอนาคตนะ
ครับ
ในมัจจปัจจุบันนี้เลยเพราะว่าปัจจุบันนี้พระอาจารย์กำลังจะ
ครับ
ยกสถานะศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ให้ขึ้นเป็นวัดนะครับเพื่อญาติโยมทั้งว่า
ชื่อโครงการนี้ดีมากเลยนะครับยกศูนย์ให้เป็นหนึ่ง
ยกศูนย์ให้เป็นหนึ่ง
ยกศูนย์ให้เป็นหนึ่ง
ใช่ครับ
จากศูนย์ให้เป็นหนึ่ง ไม่ให้เป็นหนึ่งก็คือหมายที่หนึ่ง
เป็นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งครับโดยการที่เรามาบอกกล่าวเล่าสิบโดยการใช้บุญวาสนาของพระอาจารย์พระอาจารย์มีบุญวาสนาได้ครอบครองพระของสมเด็จ
ครับ
จากคหบดีท่านหนึ่ง
ครับผม
ไม่ขอเอ่ยนามนะครับพระอาจารย์ไม่ให้ขอเปิดเผยและเจ้าของเจ้าตัวก็ไม่ได้การเปิดเผย
เจ้าตัวเอาพระชุดนี้ไปห้างแล้วนะครับ เก๊หมดเลย บรรพบุรุษเก็บมาเก๊คือหลายๆคนเนี่ยนะครับที่เขาไม่ชอบเซียนห้างตรงๆเลยนะครับ คุณไม่ตรวจสอบคุณบอกว่าไม่ใช่ แล้วไอ้ที่ใช่ช่วยอธิบายให้หน่อยนี่
ใช่ครับ
ที่ใช่คือที่คุณเล่นอยู่มีอยู่7พิมพ์เดียวเนื้อเดียว
ใช่ครับ คุณก็มาอธิบายแต่ตรงนี้เราอธิบายได้
ครับ
ในว่าพระเรามีอายุแบบไหนมีมวลสารอะไรบ้างสารตั้งต้นเกิดจากกระบวนการอะไรบ้าง
ครับ
นะครับมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนสิ้นสุดของการ เขาเรียกว่าสิ้นสุดวาระการสร้างเมื่อไหร่
อาจารย์บอยครับวันนี้เราจะดูเนื้ออะไรกัน
ที่เราเห็นอยู่นี้คือลักษณะของพระที่เป็นเนื้อ ไม้ เนื้อผงไม้
เนื้อผง
เนื้อผงไม้เห็นไหมครับเป็นเนื้อใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอในกระบวนการศึกษาทั้งหมด
ครับ
เนื้อนี้เป็นเนื้อผงไม้ที่เขา จะนำไปทำ ผงธูปนะผงธูป ผงธูปในอนาคตนะครับแต่นี้พอเกิด มันอาจจะเกิดจากเขาเรียกว่า ความคิดสร้างสรรค์
เอามาเอาไป
ของเชิงช่าง นะครับความคิดสร้างสรรค์ของเชิงช่างหรือว่าผู้ที่มีผงไม้หอมผงไม้มงคลเนี่ยอยู่นะครับแล้วก็เลยเอาผ้ากลุ่มนี้เอาหรือว่าเอาเนื้อของผงไม้เนี่ยมาผสมกับปูนไทยโบราณเนี่ย แล้วก็ทำเป็นรูปแบบรูปทรงในรูปแบบของพระพุทธรูปพระพุทธที่ตัวเองศรัทธาหรือว่าพระที่มีการสร้างอยู่ในยุคสมเด็จโตที่เราเห็นอยู่นี้เป็นพระพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพระพิมพ์ปกโพ และด้านหลัง ก็มีการจารึกว่า คำอวยพร มีโชคมีลาภนะครับมีโชคมีลาภแล้วก็มี พ่อพระ รูปพระพุทธนะครับรูปพระพุทธอยู่
สุขโต
สุรโตเป็นผู้สร้างนะครับสุรโตเป็นผู้สร้าง แล้วองค์ต่อมาก็จะเป็นรูปร่างของพระที่อยู่ในพระพิมพ์ฐานสิงห์เป็นพุทธลักษณ์ของพระพิมพ์ยุครัตนโกสินทร์นะครับ รูปร่างพระก็จะเป็นรูปร่างพระเหมือนพระสมเด็จที่เราเจอในพระเนื้อผงทั่วๆไปเหมือนกันแต่เปลี่ยนตรงที่ว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อผงไม้นะครับผงไม้ที่จะทำธูป แต่ด้านหลังอ่ะมีรูปร่างพระหรือว่าการจารึกที่ไม่เหมือนกันอย่างองค์นี้มีการจารึกหรือคำให้พรว่าเป็นการขอพร จงรักษาข้าตลอดกาล ทุกเมื่อเทินนะครับ เทินนี่อาจจะมีการเติมผมเติมเข้าไปทุกเมื่อก็คือทุกเวลาทุกนาทีแต่บางคนมาถามว่าดูฟอนต์พวกนี้ดูฟอนต์กันอีกแล้ว ฟอนต์เนี่ยหรือว่าอักษรเนี่ยมันเป็นอักษรไทยประดิษฐ์ตั้งแต่สมัยโบราณแต่เพียงแต่ว่าฟอนต์มีการมารวบรวมเข้าในระบบของคอมพิวเตอร์ในยุคหลัง นะครับ อันนี้เป็นรูปพิมพ์พระเกศชโยนะ พระเกศชโย ด้านหลังก็เป็นรูปการขอพร อันนี้เป็นพระพิมพ์ <coughs> โพย้อยนะครับแล้วโพย้อยองค์เนี้ย สังเกตลึกๆหน่อยนิดนึงนะครับ เป็นการรวบรวมพิมพ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์พิมพ์เจดีย์แล้วพิมพ์เกศบัวตูม ฐานแซมฐานคู่ มารวมกันเป็นหนึ่ง นะครับในรูปแบบของพิมพ์รัฐใหญ่ยุครัตนโกสินทร์ แล้วก็ใช้แก้ไขเขี้ยวใช้เรียกครอบเกี้ยวแก้วครอบเขี้ยวแก้วเกี้ยวแก้วนะ แล้วพระพิมพ์นี้เป็นพระพิมพ์ของช่างหลวง ช่างวังหน้ารูปร่างพุทธลักษณ์เนี่ยเป็นรูปพุทธลักษณ์ที่มีความวิจิตรสวยตระการตานะ ข้างหลังเป็น บทคาถา บูชาสมเด็จโตชินปัญชละ
ชินบัญชร ชรย่อ
ครับชินปัญชละปริตังมังละคันตุสัมปทาก็คือฉบับย่อ
ฉบับย่อ
นะ ฉบับย่อ อันนี้เป็นฐานสิงห์ รูปลักษณ์ของพุทธพิมพ์พุทธศิลป์เนี่ยสวยงามนะถ้าเราดูจากรูปลักษณ์จริงๆ ขององค์พระแล้วเนี่ยมีความสวยงามก็จะมีเหมือนกันกับพระที่เป็นพระเนื้อผง จะไม่ว่าจะเป็นผงปูนไทยโบราณ ปูนไทยแล้วก็ปูนไทยโบราณผสมปูนเกาลีนปูนเกาลีนก็ดีมีทั้งหมดทั้งสองส่วนนะครับ แต่อันนี้ เป็นพิมพ์รัตนะนะเป็นพิมพ์ยุครัตนะเป็นพิมพ์แข็งของพระพิมพ์ใหญ่ อู่ทองนะครับแล้วก็เอามาผสมผสานในรูปแบบของยุครัตนโกสินทร์ แต่องค์นี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีการบรรจุกิ่ง นะครับเป็นจุพระกิ่งสมเด็จโตที่มีการสร้างขึ้นในยุคของสมเด็จพระจารย์โตนั้น มีการสร้างด้วยเนื้อโลหะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะมีหลากหลายหลายแบบหลายขนาดนะส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้ เราต้องเรียนรู้ <coughs> เราต้องเรียนรู้แล้วเราต้องเข้าใจนะว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่มีการเสริมสร้างแล้วก็เสริมเป็นพุทธานุภาพเป็นพุทธคุณให้เกิดขึ้นในเนื้อพระเช่นเดียวกัน อันนี้เราจะดูอย่างเงี้ยเรายังไม่เข้าใจหรอกว่าพระทุกพิมพ์ที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นพระเนื้ออย่างที่ผมอธิบายไหมว่าเป็นเนื้อ ผงไม้ผสมปูนไทยโบราณนะ ขออนุญาตเข้ากล้องกำลังขยายสูงนะครับเพื่อ นำก็เรียกว่านำความจริงมาให้ปรากฏ
ที่วัดแห่งนี้ก็มีการซื้อ ที่เพื่อที่จะสร้างเป็นวัด
อันนี้คือความจริงที่เราจะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นก็คือลักษณะของผงหิน ผงปูนไทยโบราณนะส่วนแดงๆหรือคราบแดงๆพวกนี้เป็นคราบของยางไม้ แล้วก็ผงไม้ ที่กระจัดกระจายอยู่
เพื่อต้องการเป็นวัตถุประสงค์
นะเป็นผงไม้ที่กระจัดกระจายอยู่ หลังจากการที่เขานำมาผสมรวบรวมกันให้มันเป็น
อาจจะถวาย ศาสนาของผมนะครับเดินทางมาช่วยพระอาจารย์เสรี ตรวจสอบพระแท้ที่ญาติโยมมาถวายให้นะครับ
เนื้อ พระ ที่เหนียวนุ่ม แล้วก็กดเป็นรูปพระได้นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเก๊แท้ยังไงนะครับ
คราบน้ำว่านเนี่ยคราบน้ำว่านไม้ครับ น้ำว่าน น้ำยางไม้ที่เป็นส่วนที่มันหลุดล้นออกมาเนี่ย เห็นเป็นลายเสี้ยนไม้เห็นไหมครับเป็นลายเสี้ยนไม้เนี่ยคือลักษณะของผงไม้ที่เขานำมาผสม แล้วก็ผงไม้ที่มีอายุแล้วนั้น มันจะเสื่อมสภาพตามกาลเวลา เกิดผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตนั้นเกิดผลึกที่ทับซ้อนกันเป็นชั้นๆ รูปลักษณ์พวกนี้เป็นรูปลักษณ์ของพระเก่าพระโบราณ ที่มีอายุ 150 ปีขึ้นไปทำไมถึงบอกว่ามีอายุ 150 ปีขึ้นไป เพราะในยุคนั้นถ้าเราดูกันจริงๆด้วยรูปพุทธพิมพ์หรือรูปลักษณ์ของผงหิน หรือว่าการงอกของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตนั้น เป็นกระบวนการศึกษาหรือการเปรียบเทียบว่าองค์พระนั้นมีอายุค่อนข้างสูงก็คือ 150 ปีขึ้นนะครับ แล้ว 150 ปีขึ้นนั้น ผู้ที่สร้างพระหรือว่าผู้ที่ จะปลุกเสกพระ ในยุคนั้นก็คือสมเด็จโต แล้วก็กลุ่มของกลุ่มวังง่านะถ้าเรานับย้อนกันไป เนี่ยมีค่าของ คราบชาติเป็นส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งคือการลงรักลงชาติไปอีกทีหนึ่ง รักษาเนื้อไม้ รักษาเนื้อพระให้ยังคงอยู่ให้ยงเขาเรียกว่าให้ยังคงอยู่ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีพุทธานุภาพที่ ดี พร้อมทั้งบอกสถานะว่านำไปแจกจ่ายให้กับผู้ใดนะ นี่คือความเก่าและก็แท้ทันยุคนะ เราดูองค์ถัดไป <coughs> องค์ถัดมานะครับ เนี่ยนะครับนี่คือผงไม้ เนี่ยครับพระอาจารย์ผงไม้จะเป็นอย่างนี้ เหมือนผงไม้ที่เป็นผงไม้ที่เราเหลือจากการเลื่อยหรือการบดให้ละเอียด แล้วเขาก็มาผสมกับปูนหินปูนไทยโบราณแล้วก็บอกบีบอัดเข้าเป็นรูปพระ การแปรสภาพก็จะมีการแปรสภาพที่เกิดขึ้นก็คือมีช่องว่างมีช่องไฟก็คือช่องว่างของแคลเซียมคาร์บอเนตที่โผล่ผุดขึ้นมา ลักษณะพวกนี้เป็นลักษณะของความเก่าที่มีอายุ มวลสารก็จะมีผสมกันเหมือนกันกับ พระสมเด็จที่เป็นเนื้อพระผงหินหรือผงปูนไทยโบราณแล้วก็ปูนเกาหลีเช่นเดียวกันทั้งหมดนะ นี่องค์ถัดมา <coughs> จบมา3องค์ดูดิว่าจะมีองค์ไหนหลุดไหม เนี่ยผงไม้เหมือนกันนะแล้วก็มีการงอกของแคลไซต์ที่งอกขึ้นมาในระดับของโครงสร้าง
ดูการ
การทับถมการยุบตัวการทับถมของเนื้อผลึกการงอกของการทับถมของแคลไซต์ก็ทับถมเป็นธรรมชาติครับ
ทับถมการเปิด
เนี่ยแล้วครับ
แดงๆนี้เป็น
เป็นชาติครับ
โอ้เป็นชาติแสดงว่านานจนชาติเหลือให้เห็นนิด
เป็นผงชาติ ใช่ครับแต่ เหลือไม่เหลือแล้วครับมันละลายจางออกไปแล้วมันนานมาก
แสดงว่านานมาก
นานมากคือ ก็เท่ากับอายุของเขาคือ150ปีนะครับ150ปี
ถือว่าผ่าน
ถือว่าทันยุคเลยครับแล้วก็เป็นเปิดขยอ
ทันยุค
ไม่ใช่แค่ผ่าน
แม้ญาติโยมเอาขึ้นคอก็สบายใจได้
ใช่ครับไม่ใช่แค่ผ่านธรรมดาคือทันยุคแล้วก็ คุณเอาไปห้อยแล้วก็มีคำตอบจากตรงไหนครับเพราะว่าผมอธิบายให้ฟังแล้วว่า
สวยด้วยนะเนื้อละเอียดด้วยรุ่นนี้หายากด้วย
นะครับและหายากด้วย
สวัสดีครับคลิปนี้
ไม่ค่อยมีนะรุ่น
ไม่ค่อยเจอครับไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยเจอแล้วก็ไม่ค่อยเห็นนะ ก็ถือว่าเป็นความพิเศษสำหรับ
สุภาพสตรียิ่งเหมาะเพราะว่าไม่ใหญ่มากเท่าไหร่
แล้วมันมีความหอม มีความหอมอยู่ในตัวเอง
ละเอียดอ่อนสวยงาม
มีความหอมอยู่ในตัวเองนะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกใช้พิมพ์อะไรนะ ส่วนเรื่องพุทธพิมพ์เรา
หลายพิมพ์ให้เลือกด้วย
มีหลายพิมพ์ครับมีหลายพิมพ์แล้วก็ส่วนมากจะเป็นพิมพ์ของพิมพ์วังหน้าทั้งหมด พิมพ์ของพิมพ์วังของช่างวังหน้าทั้งหมด คือนิยมไปสร้างในพระวังหน้านะครับ
ทันทั้งนั้นเพราะว่ากลุ่มเดียวกัน
ทันครับทัน
แม้นคนละพิมพ์แต่คือยุคเดียวกัน
ใช่ครับใช่ใช่แล้วครับ
พอดูการจัดเก็บ อัน
การ
พระ
เพื่อ
ผลึก
ตกผลึกการ
สร้างศูนย์
ตกผลึก
ตกผลึกการก่อตัวของ
ปฏิบัติธรรมให้
ก่อตัว
ผลึกแคลไซต์เนี่ยเป็นมิติที่ซ้อนตัวกันนะเป็นมิติที่ซ้อนตัวกันอยู่
พระอาจารย์เสรีอุบลราชธานี
นี่อันนี้ไฮไลท์สุดๆที่บอกว่าไฮไลท์สุดๆเพราะว่าอันนี้ ด้านหลังเป็นพระกิ่ง
พิมพ์ทรงก็สวยนะเนี่ย
ใช่ครับพิมพ์เป็นพิมพ์รัตนะ
ฐาน
<coughs> เป็นฐานสิงห์
คล้ายๆ
ฐานสิงห์ใช่ครับฐาน
โบราณจริงๆเหมือนพระโลหะ
ครับใช่
เหมือนพระโลหะพระทองเราจะสมัยนี้
ครับใช่ครับ
เรียก
เนี่ยตรงนี้มีความพิเศษตรงว่ามีผงทองอยู่ด้วย มีผงทองอยู่ด้วย
เจอของทองมาแล้วนะ
<coughs> คือพระสมเด็จนะครับมีความหลากหลายอยู่ในตัวเอง
อ้าว
มีความหลากหลายอยู่ในตัวเองไม่ได้เฉพาะจะต้องเราเจอ อย่างนี้อย่างเดียวเราเจอได้ทั้งหมด
ถ้าใครได้องค์นี้ได้ทั้งสมเด็จได้ทั้งพระปวเรศด้วยพระกิ่งปวเรศด้วย
สงสัยไม่
โอ้โห
เนี่ยครับ
เนี่ย
คือถ้าใครเขาเรียกว่า
พ้นผมแล้วมั้ง
สุดยอดจริงๆ
ใครมีบุญวาสนากับพระองค์นี้ก็คือคุณก็จะได้ทั้ง พระที่สร้างในยุคสมเด็จทั้งสองแบบทั้งสองขนาด
เดี๋ยวเราจะขยายให้ดูเนื้อกันนะครับ
ใหญ่
มันคือเนื้อโลหะหล่อโบราณ เนี่ย ลักษณะของโลหะหล่อโบราณดูไม่ยากครับ
ยังไม่ถึงยังไม่ถูก
เนี่ยครับ
ขึ้นไปอีกนิดนึงเอออย่างนั้นละ
สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ
นี่
เป็นพระพุทธ
ลักษณะหล่อโบราณนะ
นี่
จะเป็นเกล็ด เกณฑ์ของโลหะ
อืม
เกณฑ์ของโลหะที่อยู่ ในเนื้อพระเป็นเกณฑ์สี ครับ เป็นสีเหมือนสีรุ้งครับสีเหมือนสีรุ้ง อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ท่าน ตรงไอ้ที่
ตรงนี้หน้าพระพักตร์
ไอ้ตรงที่ถือไอ้อะไรครับ
ตรงนี้คอ
ถือหม้อยาถือหม้อยาถือหม้อยา
ถือหม้อ มือที่มือที่พระหัตถ์
ถือพระหัตถ์มือหม้อยาหม้อยา
โอ้โห แต่ก็ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่ครับเป็นองค์เล็กองค์เล็กองค์เล็ก
น้ำหนักองค์นี้องค์เล็ก พอดีเหมาะ
คือ balance ครับ balance กับผู้ที่จะเอาไปห้อยไม่หนักมากจนเกินไป นี่ตรงจมูกท่าน นะครับเนี่ยเนื้อเป็นเนื้อสีรุ้งเลยเนี่ยลักษณะพวกนี้เป็นเนื้อของพระที่เป็นการหล่อโบราณเนื้อนวะโลหะ นวะโลหะนะครับ นี่คือสิ่งพิเศษที่เราไม่ได้ปรุงแต่งเป็นสิ่งพิเศษที่ได้มาจากการมีพระโบราณมีพระโบราณแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับแล้วก็แท้แล้วก็ทันยุคก็เป็นว่าพระที่เป็นเนื้อไม้ที่อยู่ใน การครอบครองของพระอาจารย์นะครับแล้วก็พระอาจารย์พร้อมที่จะมาแบ่งเขาเรียกว่าแบ่ง เผยแพร่บารมีไม่บอกแบ่งดีกว่าเผยแพร่บารมีของสมเด็จโตให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาค ร่วมกันสมทบทุนสร้างวัดเพื่อยกสถานะศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ให้เป็นวัดในอนาคตนะครับ
ร่วมบุญสร้างวัด
ไอ
สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปศิลปะต่างๆ
เขาเรียกว่ามูลค่า ไม่
ยุคต่างๆ
เขาเรียกว่าไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมีมูลค่าเท่าไหร่นะเพียงแต่ว่าจิตศรัทธาของท่านนั้น
จับต้องได้อย่างสบายใจเลยนะ
ใช่ครับจิตศรัทธาของท่านนั้นมองพระเป็นพระหรือเปล่านะครับถ้ามองพระเป็นแค่มูลค่าว่า จะต้องเปลี่ยนองค์นี้เพียงเท่านี้เพื่อเอาไปขายให้คนนู้นได้ในราคาเท่านั้น ผมก็ขอเอาเป็นว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้เราให้ข้อมูลทั้งหมดว่าพระดีมันต้องดีจากเนื้อในองค์พระ และพระที่เราจะได้หรือสิ่งมงคลที่เราจะได้นั้นท่านก็เลือกที่จะไปอยู่กับคนที่ดีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
ถ้ารูปหัว
เนี่ยนะครับเนี่ยทันยุคนะครับ แท้แห้งมากเลยเนี่ยแห้งจนผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตขึ้นมาเกาะเต็มไปหมดแล้ว พิมพ์ยาไม้เนี่ยมีทองด้วยนะ
เอาเดี๋ยวมา
เอาเลยไหม
ได้เลย
เซ็นเช็คเลย
เอาเป็นเช็คเลย100 ล้าน
เบิกวันไหน เบิกวันไหนครับ
วันนี้แหละ
เอาวันนี้เลยนะ
ตรงนี้เท้า
ตรงนี้ตรงด้านบนพระเกศ
โอ้โอ้
ด้านบนพระเกศ ด้านบนพระเกศ
บนพระเกศตรงไหนเนี่ยตรง
ด้านบนพระเกศนะครับค่อนข้างสวย นะแท้ทันยุคเลยครับคือใครมาก่อนได้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพี่ลำไยไปก่อน
คือพระที่นี่นะครับ ทำบุญตามศรัทธาแต่ก็ตามสมควรนะครับ
เราต้อง
ไม่ใช่
เห็นเหตุอันสมควรด้วยนะครับ
ครับผม
เห็นเหตุอันสมควรด้วยว่าเราสมควรให้เขาเรียกว่าเราทำเท่านี้เราสมควรได้วัตถุมงคลชนิดไหนไปด้วย ตามหลักความเป็นจริงนะครับก็ไม่ใช่ว่าเราจะ มาเอาเปรียบพระอาจารย์นะเพราะอาจารย์ท่านเป็นพระที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนตรงนี้
ตั้งใจจะสร้างศูนย์ปฏิบัติ
สร้างศูนย์จริงๆครับจาก
ธรรมให้เป็นวัดนะครับ
ให้เป็นวัดจริงๆนะครับ แล้วก็พระทุกองค์เราก็มีข้อมูล
คือทุกภาคส่วนนี่กำลังช่วยลุ้นพระอาจารย์ให้นะครับทั้งพระผู้ใหญ่ระดับรองสมเด็จ
ครับ
ระดับสมเด็จเลยนะครับก็ช่วยหนุนโครงการของพระอาจารย์พระอาจารย์ก็บอกว่าจะให้คนอื่นช่วยอย่างเดียวไม่ได้ต้องช่วยตัวเองด้วยเพื่อที่จะให้โครงการดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับ นี่พระอาจารย์ก็ใครที่อยู่ไกลๆนะครับพระทุกองค์ของพระอาจารย์นะครับ อาจารย์บอยจะพยายามจัดกลุ่มส่องให้ดูนะครับ ถ้าได้แล้วไม่พอใจนั่งรถไปส่องที่กรุงเทพเลย
นั่งรถไปส่องที่กรุงเทพ
แล้วไม่ต้องบอกด้วยนะครับว่าเป็นพระใคร
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอก
ไปลองภูมิกันได้นะครับว่าใช่หรือไม่ใช่
นะครับทันนะครับทันยุคนะครับ เช่าหาก็เรียกว่ามาทำบุญได้อย่างสบายใจ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะมาแยกยุคอีกจะเขาเรียกว่าแยกกลุ่มอีกทีนึงว่าพระของพระอาจารย์นั้นมีกลุ่มอะไรอีกทีนึงนะ
อาจารย์เนื้อนี่ไม่ค่อยพบเนื้อ
ไม่เจอครับเพิ่งจะเจอเนี่ย
อันนี้เบาเป็นพิเศษไหม
เจอคนที่สองที่ที่สองเจอที่แรกที่ของหญิง
เยอะ ครับ
ที่แรกเจอที่ของหญิง
ครับ
ของคนหญิงที่ที่สองก็มาเจอที่นี่แต่ที่นี่เจ๋งกว่าตรงที่ว่าด้านหลัง
ครับ
มี พระกิ่งด้วย
ครับ
มีพระกิ่งด้วยเป็นพระกิ่งขนาดเล็ก
ครับ
พระกิ่งขนาดเล็กยังไม่เจอในยุคของในหีบของน้องหญิงยังไม่เจอ
ครับ
นะฮะ
นี่นะครับจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละที่มีพระไม่เหมือนกันนะครับพระของพระอาจารย์เสรีนะครับ ยังมีองค์เด็ดๆนะครับโดยเฉพาะสมเด็จม้วน ยังมีอีกเยอะนะครับที่ทาง
ยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะครับเดี๋ยวเราค่อยๆทำข้อมูล
เหมือนกับว่า
เดี๋ยวเราค่อยๆทำข้อมูลให้พระอาจารย์
ถ้าเป็นไปได้นะครับ เจ้าของรังเดิมนี่ผมอยากสัมภาษณ์มากเลยว่าเจ้าของรังเดิมเนี่ยคือเจ้าของรังเดิมทุกรังเลยนะครับที่เราเจอมานะครับ เสียดายนะครับท่านไม่ได้เปิดเผยว่าท่านเป็นใคร ถ้าเป็นเปิดเผยได้นี่นะคุณจะหมดข้อสงสัยเลยว่าพระเป็นใคร
ท่านพระมาจากไหน
พระมาจากไหนนะครับ
พระมาจากไหน
นี่นะครับ ก็สนใจพระที่ทางช่อง ทำคลิปไป
นำเสนอไปแล้วนะครับก็คือติดต่อทางพระอาจารย์ได้โดยตรง
นำเสนอ ร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้เลยโดยตรงนะครับ
นะ หรือถ้ากลัวว่าพระอาจารย์ไม่โปร่งก็เดินทางมาดูเองเลย
เดินทางมาดู เดินทางมาร่วมบุญ
แอบมาดูนะครับแอบมาดูนิยมให้ก็คือ
ครับ คือ
ให้แอบมาดู
มาฝึกปฏิบัติธรรมอยู่กับที่วัดนี้สัก 2-3 วันก่อน
มาฝึกปฏิบัติธรรมก่อน นะครับมาฝึกปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ก่อน
ที่นี่เขาไม่ได้ตั้งเป็นตู้วัตถุมงคลเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนวัดทั่วไปนะครับ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
ก็ โทรมาคุยโทรมาถามนะครับเพราะว่าที่วัดนี้อยู่แบบวัดป่า ถามก็มีไม่ถามก็ไม่ถามก็มีแต่ไม่ถามไม่บอก
ถามก็ตอบไม่ถามก็ไม่บอกนะครับขอก็ให้ไม่ขอก็ไม่ให้พูดอย่างนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ง่ายๆนะครับ
พระอาจารย์ได้มาแรกๆได้ข่าวว่าไปแจกญาติโยมแถวนี้เยอะแยะเลย ฮะ
ได้กันหมดแล้วแถว
ญาติโยมแถวนี้
ได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้ว
ได้กันหมด
ใส่บาตรได้พระ นี่ตามนโยบายสมเด็จโตเลย ได้พระสมเด็จไหมครับ
ได้คนละหลายองค์ด้วยคนที่ไปเนี่ย แถวนี้ได้หมดแล้ว
แถวนี้ได้หมดแล้ว
อยากได้ทุกคนหมดแล้ว
ได้ทุกคน
พระอาจารย์เขาใช้กันป่ะแถวนี้
ไม่รู้
ไม่
คนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
จะให้ไปแล้วแต่ไม่รู้ใช้ไม่ใช้
คนที่อยู่ใกล้เชื่อมั่นจริงๆจึงจะ
แจ่งว่าล่ะครับ
ไปใส่จีวร
ครับ
มีแต่เก็บเก็บเงียบเก็บเงียบนั่นแหละจึงอยากให้อาจารย์กับท่านคุณไตรเทพมาเปิดเผยให้ญาติโยมหมดความเคลือบแคลงสงสัย
มันก็ ครับ ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
โอ้ทำไมสมเด็จจึงจะได้ง่ายขนาดนั้นเนาะจึงนะ
สมเด็จ ได้ง่ายๆนะครับถ้าขาดใครได้
ได้ง่ายๆครับก็
หลายคนอย่างกับอาจารย์บำเพ็ญที่เราดูแหละแต่ก่อนเขาบอกว่า ทำปั๊มคำบทสวด แจกญาติโยมแจกอยู่10
แจกญาติโยม
ปีหลายสิบปี
กว่าจะได้
ตอนนี้ได้สมเด็จมาเต็มบ้านแล้วก็แบ่งปันไปที่อื่น สมเด็จแต่ละท่านนะครับที่ทางช่องทำคลิปไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงอาจารย์บำเพ็ญหลายๆคนเนี่ยเขาไปต่อบุญนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยเขาจะใช้ จังชีพแต่ของพระอาจารย์นี่ 100% ไปอยู่ที่การสร้างวัดหมด
เข้าวัดหมดเข้าวัดทั้งหมดนะ
นี่นะครับก็ขอบคุณพระอาจารย์เสรีครับขอบคุณอาจารย์บอยครับ
เจริญพรมีความสุขความเจริญจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับ